รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยในรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับ
ค่ะวันนี้เราทั้งสองคนนะคะได้อยู่ที่วัดหนองเกตนะคะตำบลบ่อกวางทอง
ครับ ใช่ครับ
อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีค่ะ
และวัดนี้นะยังขาดปัจจุปัจจัยอีกมากมายที่รวมพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองโดยเฉพาะหลวงพ่อจะมีงานบุญนะครับวันที่สิบเก้ามกราคมถึงวันที่สามสิบมกราคมนะครับเป็นงานผูกพัดสีมานะครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปงานผูกพัดสีมาวัดนี้ยังมีเจ้าภาพกฐินเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครที่จะจองเป็นเจ้าภาพกฐินติดต่อหลวงพ่อขึ้นหน้าจอนะครับ
ค่ะแล้วหลวงพ่อนะคะตอนนี้ท่านก็กำลังจะเทลานพื้นนะคะรอบอุโบสถนะคะเพื่อที่จะเตรียมงานนะคะที่จะผูกพัทธสีมานะคะก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะก็เชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญใครอยากจะร่วมเทพื้นนะคะก็มาติดต่อหลวงพ่อได้ค่ะที่วัดหนองเกตค่ะ
ใช่ครับ ได้ เอาเลยครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการนะครับเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าไปให้น้องจิ๊บพาไปนะครับว่าพระคุณเจ้าจะบอกกล่าวเล่าสิบให้แก่สาธุชนคนใจบุญรับทราบยังไงนะเชิญนะครับขอเชิญนะครับ
ค่ะ ค่ะไปเลยค่ะ
ครับ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูถาวรสุภกิจเจ้าวาดวัดหนองเกต ตำบลบ่อกวังทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีขณะนี้ กำลังจะทำการเทพื้นปรับภูมิทัศน์ รอบอุโบสถ แต่ทางวัดก็ขาดทุนทรัพย์ในการที่จะดำเนินการ มากพอสมควร จึงขอบอกบุญแก่บรรดาญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งประเทศ ว่าใครจะเป็น เจ้าภาพช่วยกัน เทพื้น ปรับภูมิทัศน์วัดหนองเกต เพื่อที่จะได้เตรียมไว้ จัดงานฝังลูกเม็ดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ ด้วยการบริจาคเป็นเจ้าภาพ ปูนคิวละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท หรือตามกำลังศรัทธาซึ่งพื้นที่ ในการที่จะดำเนินการเทก็มีประมาณ สองพันห้าร้อย ตารางเมตร หรือผู้ใดมีกำลังศรัทธาตามกำลังศรัทธาจะทำบุญคนละเท่าไหร่คนละบาทสองบาทสิบบาทยี่สิบบาทก็ตามกำลังศรัทธาจะได้ไปเป็นอิฐหินดินทรายเทพื้น ให้แก่ชีวิต มีฐานที่มั่นคงแข็งแรงถาวรมั่งคั่งในอนาคตอีกประการหนึ่งใครมีความประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภาพจองมีดตัดหวายลูกนิมิตของวัดหนองเกตก็เป็นเจ้าภาพจองได้ ตามกำลังศรัทธามีดลูกสามัคคีมีดละ สองหมื่น บาทก็ขอเชิญชวน ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกัน ทำบุญในครั้งนี้ เพื่อที่จะให้ งานนั้นดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ก็ขอศรัทธาจากญาติโยม ตามกำลังศรัทธาเท่าไหร่ก็ได้ เพื่อที่จะให้ งานนี้สำเร็จรุ่งโรจน์ไปก็ หวังใจที่จะได้จากบรรดาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทผู้ใจบุญทั้งหลาย ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพคนละเล็กคนละน้อย ก็ขออนุโมทนา ขอบใจขอบคุณบรรดาญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญที่บริจาคมา ขอให้ทุกคนนั้นมีที่อยู่ที่มั่นคงเป็นหลักฐานการสร้างชีวิตเจริญรุ่งเรือง มีความปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้ความปรารถนาของญาติโยมทุกๆคนที่ช่วยกันบริจาคมาแล้วนั้น จงเจริญรุ่งเรืองแคล้วคลาดปราศจากโรคาให้ทุกคนนั้นสมปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับวันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถึงวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับขอเชิญนะงานบุญใหญ่คืองานผูกพัดสีมาวัดหนองเกตนะครับท่านใดที่มีแรงบุญแรงศรัทธานะครับหรือจะจองมีดตัดหวายกับหลวงพ่อพระคุณเจ้าได้และลูกนิมิตนะครับใครที่จะต้องการมีโรงทานหรืออะไรก็มาติดต่อพระคุณเจ้าได้นะมีโรงทานหรือจะติดต่อพระคุณเจ้าเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับเอาเลยครับวันนี้รายการดีๆผมสกลเดชและกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะลาพระคุณเจ้าเลยครับสวัสดี
แจ้งได้
สนับสนุนโดยหลงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์